คือถ้ามาเอาความรู้ภาษาอังกฤษกับหนูอะหนูบอกเลยว่า10เต็มร้อย
เต็ม10
<laughs> อีนาฟฉี่แตกบนหลังผู้ชาย Tell ทุกรายการ I want your boyfriend. I
I want a boyfriend.
want a boyfriend.
Yes, you want a boyfriend.
I want a boyfriend in this year. Not roommate, not one night stand, not ex partner.
Yeah. สวัสดีค่ะ Welcome back to English Teacher.
สวัสดีค่ะ
ก่อนหน้านี้แบบตัวแม่เขามาแล้ว
อ่ะเห็นอยู่ก็ดูเทปตัวแม่อยู่
คุณ มัมเขามาแล้ว เขาก็จะส่ง daughter brand เข้ามาต้องบอกว่าตัวเนี้ยก็คือ <laughs> ตัวเนี้ยคนนี้ก็คือตัวแม่ตัวมัมเหมือนกันเพราะเข้ามา
ตัวตึงสุดในตระกูล
ยินดีต้อนรับน้องน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่สุดแขกจากทางบ้านคือประมาณ300คนที่นั่งดูเราอยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว <laughs> เห็นน้ำอ่ะจะติดตัวกับแม่แพทมาโดยตลอด
ตั้งแต่เด็ก
แล้วก็เป็นคนแบบแม่ทำอะไร น้ำก็จะทำด้วยทำมาด้วยกันตลอดและปัจจุบันเนี้ยก็ถือว่าเป็น a successful person คนหนึ่งเพราะว่าก็ตั้งใจทำอะไรจริงจังมาก
ขนลุกอะแม่พูดอะไรอย่างเงี้ยขนลุกเลยนะ
แม่แล้วคือนอกจากเตรียมชุดนะคือนี่นะคะ เตรียมนี่มาด้วยค่ะ
อะไรคะ โอ้ยใช่แล้ว
คือถ้ามาเอาความรู้ภาษาอังกฤษกับหนูอะหนูบอกเลยว่า10เต็มร้อย
เต็ม10
<laughs> นี่อันนี้คือเพื่อนชื่อเจนจิลาเป็นเพื่อนคนเดียวที่มีอนาคตสุดในกลุ่มบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวจะไปรายการพี่เขาแล้วเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
Let me introduce myself. My name is ชัตตนัน
You can call me Nafi ตอนแรกไปถามพี่แพทแล้วที่แบบว่ามึงไม่ต้องเตรียมตัวอะไรไปเลยรายการเขาชิลมากแต่พอไปคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกว่ากี่ครั้งแล้วที่มึงไปรายการพวกเนี้ยแล้วโชว์โง่แล้วจนมึงไม่มีผัว ก็เลยแบบ หรือว่าก็จริงวะ
งานต้องถามก่อนเลยว่าแล้วคิดว่าคะแนนภาษาอังกฤษของเราเนี่ยเต็ม10ให้เท่าไหร่
ไม่ต้องให้ได้ไหมเพราะว่าถ้าภาษาอังกฤษหนูไม่เคยเข้าเรียนเลย
ไม่เอาความมั่นแล้วกันเต็ม10เราให้เท่าไหร่
อ๋อถ้าความมั่นเต็ม10หนูให้10อยู่แล้ว
เฮ้ย
พูดถูกพูดผิดหนูไม่รู้แต่หนูพูดไว้ก่อน
อันนี้คือคอนเซ็ปต์ของรายการเลยเพราะว่าแค่คุณกล้าคุณก็กลายไปเป็น English teacher ได้อยู่
อยู่แล้วแม่
ชอบมากโอ๊ย
เสียงกิ่งมาแล้ว Oh hello hello everybody
แป๊บหนึ่งนะ
hi
นี่คือแสดงว่าดูรายการเรามาประมาณ10เทปแล้วคือรู้ทุกอย่างถ้าได้ยินเสียงกิ่งปุ๊บต้องพูดภาษาอังกฤษเลย
อยู่แล้วก็คือเริ่มเรียน I am ready to start English with teacher all my friend
I'm gonna be your friend today, but traditionally, could you please describe yourself in 3 words?
Bitch Rich sexy
ชอบมาก
แต่หนูขอเอา bitch ไว้คำแรกอยู่แล้ว เพราะหนูคือตัวมัมมี่
Bitch list
Rich sexy
list คือแปลว่า
รวย
rich
Rich
ถ้าเป็น list แบบตัว L นะ
อ่าฮะ
LICE แปลว่า lice ที่แปลว่าเห็บนะ เพราะฉะนั้นเราต้อง
อ่า
rich
Rich
แปลว่า
รวย
So I really like that. Bitch, rich and sexy.
Yeah, she was.
Wow. The backstory about it's like a trauma to you that you stop speaking English.
ไม่รู้เขาบอกว่าให้ขยักหน้าให้หา
<laughs> นะ
เพื่อนบอกว่าถ้าเขาพูดอะไรมาจับไว้สับตึง แล้วมึงขยักหน้าเอาไว้ แล้วมึงจำศัพท์นั้นน่ะแล้วมึงมาตอบ
Thank you พี่เจนจิลา right? เจนจิลา
<laughs>
thank you so much. There's actually a very, I mean, clever idea though.
เอาจริงหนูอยากเรียนภาษาอังกฤษมากนะ เพราะว่าตอนเด็กๆหนูไม่ตั้งใจแล้วแม่ลงเรียนภาษาอังกฤษให้ใช่ปะก็โดดเรียน เพื่อนบอกว่าให้หาผัวอังกฤษ ก็เลยไปหาผัวต่างชาติมาคนนึง นึกว่าจะได้คุยสรุปพอเราก็ผัวแล้วส่งให้พี่แพทคุยพี่แพทบอกนี่แทบจะเป็นผัวกูอยู่แล้ว พอผัวต่างชาติบอกมึงพิมพ์อะไร I don't understand you ก็เลย
I don't understand.
Google Translate ช่วยกูไปได้ละ
และสรุปผลนั้นได้ไหม
ได้ทีเดียว
อุ้ย อย่างน้อยก็ได้ I've heard the backstory about you were afraid in English. Why is that? What did you do? Or what did happen to you?
I ลง story IG
You posted.
post and I จำไม่ค่อยได้แล้วว่า I want to be my man หรืออะไรสักอย่างคืออยากได้คนนี้เป็นผัว คือเป็นแบบว่านั่งอยู่ทองหล่อ
อ่าฮะ
แล้วเราก็แบบเวลาเราอ่ะ
English, English.
เออ I'm in ทองหล่อ and I เริ่มเมาแล้ว
Yes.
แล้วก็
You drunk?
post
Uh-huh.
yeah, I drunk and I post story. I tell with my friend I want to be my boy to my man อะไรสักอย่าง
Ah.
something แบบอยากได้คนนั้นเป็นผัว
You want that man to be your boyfriend.
Yes แล้วทีนี้คนใน story
The audience, the followers.
the follower comment แบบพูดผิดอยู่พูดผิดเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเราก็เลยแบบเฮ้ยหรือเราไม่ควรพูด
Ah. What exactly did you post it?
แค่อันนี้เลย เนี่ยเห็นไหมกูก็ต้องพูดเป็นภาษาไทยตอบเขาอีก
That's it.
เรียกเจนได้ไหมมันไม่มีเขียนในเนี้ยเจน
<laughs> Did you remember what exactly did you posted on IG story?
I tell ฝรั่งอะต่างชาติอะผู้ชายแถวๆนั้น
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
ก็คือเป็นการอัดแบบเพื่อนนั่งอยู่นี่อีกผู้ชายนั่งอยู่นี่ I want to be my boy, my boyfriend, something like that, and
<laughs>
my follower comment You're wrong, speak wrong, something like that.
I want your boyfriend. Did you say that one? I want your boyfriend?
Yeah. ความหมายของหนูว่า
อะไรประมาณเนี้ย
I want to tell you to my
Be my boyfriend
ใช่ อะไรอย่างนี้แต่เราพูดผิด something like that ก็เลยโดนคอมเมนต์แบบใดๆ
อ่าฮะ พูดผิดอ่า อ่าก็เธออยากไปได้ผัวเขาอะเธอต้องอยากได้เขาเป็นผัวไง
เออ ก็เราก็มั่นไง เราก็ตัวแม่ตัวมัมซะด้วยสิ
So from that time on, you stop speaking English or you afraid?
Yes, I stop.
But do you still want the foreigner to be your boyfriend? Like, do you want a foreigner to be your boyfriend?
Yes, I want.
So you need to start practicing.
โอเคโอเค
Okay. <laughs> I think like, I mean, she's very cute and very, I mean, very innocent in a way because one, she want to practice her English and she also want to like want a foreigner to be her boyfriend.
<laughs>
She wants to have a boyfriend as a foreigner, but she didn't know how to speak it out.
Yeah.
That's why she want others' boyfriend to be her boyfriend. <laughs> Anyway, I have another backstory.
<laughs> Okay.
I've heard that you are a fierce girl.
Let's go.
Fierce girl แบบผู้หญิงเด็ดเด็ดผู้หญิงแรงแรงอะไรอย่างเงี้ย So I've heard once you get drunk, you've been drinking a lot, you pee on your pants, you pee on your pants.
เออ <laughs>
Is that true?
Yeah. I cannot remember everything, but พี่แพท remember and tell to everybody อีนาฟฉี่แตกบนหลังผู้ชาย tell ทุกรายการ
Why did you do that? Why did you pee on your pants? Not pee on your pants, pee on others' bag, on the man's bag.
On the man's back.
Yeah.
Yes, I can remember. <laughs> คือ I drink a lot of and I happy แบบ happy มากๆ
Uh-huh. You were really happy.
Yes, and I think in a toilet สรุปเอาไม่ใช่ ฉันไม่ได้นั่งอยู่บนโถส้วม I อยู่บนข้างหลัง my boy เปียกโชกไม่ไหว
And were that your boyfriend?
No, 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 my brother.
Or your brother?
Your brother.
And you peed on him.
<laughs> มันไม่ใช่ครั้งเดียวภาษาอังกฤษมันอะไรนะเจ๊
Not even one time.
Not even one time. ล่าสุดคืออะไรนะ
Recently.
Recently.
Yeah.
Recently in my car, my ex partner, I study course หลักสูตรผู้บริหาร
Uh-huh.
ก็จะตอนกลางวันก็จะ study แต่กลางคืนก็คือ
Uh-huh.
drink
Oh, drink party.
Party.
Uh-huh.
เมามากโทรหา
You were drunk?
I will drunk. I call to my ex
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 lover, ex lover.
ex lover พี่อ่านไอเมามากเลยกลับไม่ไหวแล้วมารับหน่อย โอเค เขาน่าจะสงสาร
He got pity on you.
He got แบบเวทนามันคืออะไรเจเวทนา
Pity, but I would say in a nice way, he empathized you.
Empathize.
เห็นอกเห็นใจ
He empathize me and he drive car.
อ่าฮะ He drove the car
He drove the car pick me up
to pick you up.
to pick me up and ตอนนั้นน่ะคือเราฉันว่าอยู่ในห้องน้ำ and I ก็เลยแบบฉี่บนรถเลย
No, really?
Yes เราดีมากที่วันนั้นน่ะนางเอา Honda Civic มา นางไม่ขับรุ่นอื่นมา
Uh-huh. Because he knew that you're gonna do that, right? You were gonna do that.
He don't talk about me 3 days.
He didn't talk to you 3 days.
He did talk to me 3 days and last week he tell to me don't drunk,
Don't get drunk.
don't get drunk.
He should say so.
<laughs>
<laughs> I'm gonna give an introduction session for Nav because she has prepared. Thankfully, she have prepared like one page proposal <laughs> in English. Let me give her on the stage.
Okay, let me introduce myself. My name is Satanan. You can call me Nafi Nafi. If you ask about target in this year, I think I would like your boyfriend. Not one night stand, not ex-partner, ex-lover, roommate.
You want a boyfriend.
I want a boyfriend.
You don't want my boyfriend, right? You said you want my boyfriend.
<laughs>
You want your boyfriend.
I want your boyfriend.
I want a boyfriend.
I want a boyfriend.
Yes, you want a boyfriend.
I want a boyfriend in this year. Not roommate, not one night stand, not ex-partner, ex-lover,
Yeah. A long-term boyfriend to be a husband.
future husband. Because I think this part is important in my life.
Mm-hmm.
I would like someone support me to do everything in my life.
Oh, that's it?
That's it. I
It's like I was,
want to tell everyone, everybody, and you.
oh, it's very nice of her.
<laughs>
She's like telling me a poem. เหมือนเป็นแบบมาเล่ากลอนให้ฟังอ่ะ ชอบมาก Right now you're a full-time business owner. Can you tell me a little bit more about your businesses?
I can tell you in ภาษาไทยเลยแล้วกัน
I'll help to translate.
And you translate ก็คือทุกคนจะภายนอกจะมองมาว่านะประสบความสำเร็จมาก ซึ่งจริงนะประสบความสำเร็จกว่าคนอื่นในอายุ 21 แต่คือเราอาจจะเด็กเกินไป คือเรามีหุ้นส่วนด้วยเราไว้ใจเราเป็นคนที่ไว้ใจทุกคน เป็นคนที่แบบเหมือนให้ใจกับทุกคน
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าโลกอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้น
อืม
ก็เลยมีการผิดพลาดนิดหนึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือชีวิตคนเรามันมี up มี down เราก็พอ
อ่า
up ปุ๊บ นึกว่าเล่น roller coaster ดาวเลย
What is it? Do you have one big impact to your life or the failure to your life?
Yes, I
What is it?
โดนโกง
Cheated out of money in business. How much was it by that time?
หลักสิบ
หรอ And what did like take you back to this stage?
ยัง
ทำยังไงถึงกลับมาได้
มีสติ
Be conscious and be calm.
Be conscious, be conscious and we learning everything and ทบทวนตัวเองอะที่
Reflected yourself.
Reflected yourself
Yourself. Uh-huh.
everything ทบทวนทุกอย่างแล้วก็ตั้งสติแล้วก็กลับมาทำเองทุกอย่างตั้งแต่
Mm-hmm.
เริ่ม แล้วก็พอเราประสบความสำเร็จแล้วอะเราก็เหมือนช่วยแบรนด์อื่นๆที่เขามีของสต็อกอยู่เยอะมากๆแล้วปล่อยไม่ได้แล้วก็ทำคลิปให้เขาติดตะกร้าให้เขาแล้วก็ยิง ad ให้เขาไม่ว่าเขาจะทำสินค้าอะไรที่มันตรงกับเราเราก็ช่วยเขา ถือเป็นการที่แบบเหมือนเราเคยล้มมาแล้วอะล้มแบบปาเต็กแฟรงค์มุลเลอร์โรเล็กก็คือลงรับจำนำหมดเลยไม่มีนาฬิกาใส่เลย
อืม อืม
ทุกวันนี้อันนี้คือขอเลสซิ่งมานะ
อืม อุ้ย
อันนี้คือขอเลสซิ่ง นาฬิกาเรือนละ30,000แลกกับของเล่น300
Can you tell us your businesses right now?
โอเค I have beauty salon, I have keratin.
What's the name of the product and your salon?
Rena
Reina.
ชื่อ Rena Keratin
Okay. แต่ We're gonna insert Reina here.
yeah Rena Keratin ทำกับพี่แพท ใช่
Oh.
อีกอันหนึงเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักตอนเนี้ย
What's the name of the product?
Nav S and contact lens Naffy Naffy lens and
And
เสื้อผ้า เป็นแบรนด์ที่เราไป collab ชื่อ Le Brand
Le Brand.
Le Brand
Wow. อ๋อชีรับแต่งหน้าด้วยเหรอ
อ้าว yes แต่งหน้าทำผมในงบ 2,500
What's the name of the salon?
Naffy Naffy Beauty Salon Naffy everything I like ชื่อเนี้ย I like แบบ
Uh-huh. I like it too.
Yes, I like name เนี้ยเหมือนมันทำให้ I แบบมีทุกอย่าง แล้วก็หมดทุกอย่าง แล้วก็มีทุกอย่าง
Store going to another topic, love story.
Love story.
I know you said your wish list of by the end of the year is to have your boyfriend, your future husband. What type of guy do you like? Like tall guy,
No type. I no type. Oh, I like fat.
fat,
เจ้ามาหุ่นหมี
fat.
I like
Ah, chubby, chubby คือหุ่นหมี Would you like a Thai guy or like foreigner guys or Asian guy?
Asian guy, everything. I ได้หมด
<laughs> ได้หมด
I ได้หมด I จะบอกยังไงดี I ได้หมด
You okay with everything,
ใช่แบบ
with every type?
every type แบบไม่ได้แบบดูเลยว่าเขาจะแบบจนหรือรวย
อ่า
หรือจะต้องหล่อหรือไม่หล่อ เอาแค่อยู่กับเราแล้ว happy อุ๊ยไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วเหรอ
ไม่ได้พูดมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า
เออ ไม่ได้พูดตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วว่าคุยกับนาฟอะยิ่งเอ็นดูเขานะรู้สึกว่าเขาพยายามแล้วก็จะถาม
หนูก็อยากจะพูด
ตลอดถามว่าเนี่ยก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษตลอดใช่ไหมก็จะลืมนะเพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่ทำงานกอรี่เนาะใช้ภาษาอังกฤษน้อยกว่าเดิมเยอะมากก็จะถามนาฟเหมือนกันว่าเฮ้ยคำนี้เดี๋ยวฝากพัดหาหน่อยฝากฝั่งนี้หาหน่อยซึ่งมันเป็นอย่างนั้นกันได้ถ้าเราไม่ได้ฝึกเช่นเดียวกันนะเขาก็ไม่ได้มีโอกาสฝึกเขาก็จะมาถามเราอย่างเงี้ยเรื่อยๆซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักนะรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจาก
<laughs> จริง
roll out your English for the full session?
หนูรู้สึกโล่งมากที่หนูกล้าพูด เพราะว่าก่อนหน้านี้คือหนูไม่กล้าพูดเลย แล้วหนูก็อยากจะบอกทุกคนว่า ต่อให้คนอื่นเขาจะด่าเรายังไงเราก็มั่นเข้าไว้นะแบบไม่มั่นใจตอนแรกอะคือพี่แพทบอกว่าให้มานะก็แบบมาดีหรือเปล่านะ คือเราไม่เก่งเราก็กลัวคนจะด่าเรา แต่คือพอเรามาเจอเจ้เราก็เลยแบบ เฮ้ย มาเจอเจ้อะ
ไม่ดุใช่ไหมไม่ดุ
เจ้ไม่ดูเจ้ช่วย <laughs> ช่วยไม่ไหว เทปนี้เราก็จอยๆไงไม่ต้องแบบ
เออแต่สนุกสนุกชอบมาก
เป็นจอยๆสนุกไม่ต้องอังกฤษล้วน
ถือว่าเป็น EP ที่ได้ทั้งกำลังใจแล้วก็ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้มา remind ภาษาอังกฤษของตัวเองเหมือนกันนะคะ
เย
วันนี้ดี้ใจมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และก็ต้องตาม tradition ของรายการเราค่ะ ฝากนาฟแนะนำตัวเป็น English teacher ของเราหน่อยค่ะ
My name is Nafi. I am your English teacher.
Single, bitch, beautiful, sexy, and rich.